สวัสดีค่ะ มาดามจินพากินพาทำค่ะ วันนี้เราจะพามาดูนะคะ สมุนไพรไทยนะคะ ไมยราบนะคะ ต้นไมยราบนะคะ จะมีหนามนะคะ ดอกสวยงามมากเลยค่ะ สรรพคุณทางยานะคะ แก้โรคไตนะคะ ลมพิษนะคะ เบาหวานนะคะ แก้อักเสบนะคะ เราก็เอาต้นนะคะ เอาไปตากแห้งนะคะ แล้วก็เอามาต้มนะคะ แล้วก็กินค่ะ กินตอนเช้าๆ แล้วก็ตอนเย็นนะคะ ดอกเขาสวยงามมากเลยค่ะ นำมาตากแห้งนะคะ แล้วก็เอาไปต้มค่ะ สมุนไพรไทยนะคะ อยู่ใกล้ตัวนะคะ ไม่ต้องไปหาที่ไหนนะคะ ถ้าเจอแล้วอย่าถอนทิ้งนะคะ ถอนไปตากแดดไว้นะคะ แก้โรคได้หลายโรคเลยค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ พามาดูต้นไมยราบนะคะ บ๊ายบายค่ะ